อาสาพาสุขวันนี้จะพาทุกคนไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มแม่บ้านที่มาฝึกสานกระเป๋า ด้วยซองกาแฟที่ชุมชนช่างนาคสะพานยาว
สเก็ปเปอร์นะคะลูกแม็กแล้วก็คีมและก็ไขควงที่ต้องใช้ในการเวลาเสียบชิ้นงานนะคะ เราสามารถทำแก้วทำกระเป๋า ได้หมดเลย กล่องทิชชู่อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ
เนี่ยซองต้องไปล้างก่อน
ก่อน
ล้างก่อน
มันจะมีคราบ
เนี่ย
ไอ้เสียบมันไม่ยากมันยากตอนล้างนี่แหละ
มือไม้เหี่ยวหมดเลยอ่ะ แล้วเราก็ต้องไปเนี่ย
แดดมากก็ไม่ได้สีจะอ่อน
เนี่ย ต้องอยู่ในร่ม
ตอนล้างตอนพับตอนนี่แหละค่ะ
อันนี้ล้างเสร็จแล้วมาตาก
มาตาก
มาผึ่งให้มันแห้ง
ยากที่สุด ยากกว่าการทำ
ตอนเสียบไม่ยาก
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการ ใช้ถุงกาแฟนะครับ หรือว่าเป็น ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มครับเอามาทำให้เป็นตัวรองใส่แก้วแบบนี้นะครับ
กิจกรรมนี้คือเรารวบรวมสมาชิกของ ชุมชน แม่บ้านนะคะ ว่าเราไปเรียนมาของกศน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เราบอกว่ามีงานแบบนี้นะนี่นะลองทำกันดูไหม แล้วก็ไปรวบรวมสมาชิกมาสัก10 คน แล้วเราก็ไปเรียนกัน พอดีเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ความรู้มา เราก็มาตั้งในชุมชนของเรา เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็นวิชาชีพ จากการนำ สิ่งที่ว่าเป็นขยะ นะคะ ซองกาแฟ ซองขนมอะไรแบบพวกนี้นะคะเอามารีเวทใหม่ แล้วก็มาทำเป็นแก้วเยติเป็นกระเป๋า แบบที่เราต้องการ เนี่ยมันก็จะเป็นรายได้สำหรับในชุมชนสำหรับแม่บ้าน ก็ จะอยู่ถึงขนาดแบบนี้นะคะ แล้วใบหนึ่งก็ได้ราคาหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราทำจริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้ไปหาซื้อวัตถุดิบ เราจะเก็บวัตถุดิบเอง แต่ว่าถ้าเราไปซื้อมันก็จะมีต้นทุนสูงหน่อยนิดนึง แต่ว่าตอนนี้คือเขาเห็นว่าเรามีการตั้งกลุ่มแบบนี้ จะพวกชาวบ้านเขาก็จะเอานำมาให้ มาสมทบทุนมั่งอะไรมั่ง มันก็ลดต้นทุนไปได้แล้วก็ลดคือสิ่งที่สำคัญคือ ลด ขยะ ที่นำมารีไซเคิลใหม่
ก็ถือว่าเป็นการช่วย
กัน
ในการลดโลกร้อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ร้อนอยู่แล้ว
ใช่
ก็เป็นวิทยากรค่ะเป็นวิทยากรของศูนย์ฝึกวิชาชีพนะคะ ก็หลักเลยเนี่ยก็คือสอนนวดอยู่ที่ วัดด่านพระราม 3เสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาว่างนี่ก็จะมาช่วยคุณอ้อยอะไรเงี้ยนะคะ
สวยไม่สวยมันอยู่ที่นี่
วางลาย
อย่างนี้เราทำประกวดได้นะ
ใช้ได้ด้วย มีออเดอร์สั่งมา
เนี่ยทำออเดอร์
ทุกวันนี้คือ ดีกว่าเราจะทิ้งให้มันเป็นขยะเป็นเขาเรียกเป็นภาวะ เดี๋ยวนี้โลกร้อนแล้วด้วยคือคนเขาก็ เน้นเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อุ๊ยมีนามบัตรให้ทำด้วย
อย่างเงี้ยเนี่ย ก็เลยมันรู้สึกว่ามันได้ใช้ประโยชน์อย่างเงี้ยแล้วก็ ประธานเป็นคนชวน
อาจารย์ฟัง
ทุกคนที่เป็นแม่บ้านก็อย่างเงี้ยแม่บ้านว่างลูกไปโรงเรียนสามีไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มา
โอ้ยนี่จากน้ำยาปรับผ้านุ่มทั้งนั้นเลยนะ
ใช่อันนั้นคือข้างในของมัน
นี่จากน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้ดูเลอค่า
บอกเลยว่าของน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาจะมีกลิ่นออกมา
ที่บ้านพ่อแม่มีกินอยู่ก็เก็บไว้นะลูกแล้วเสร็จแล้วก็เดือนไหนเราจะเริ่มทำกัน
ก็เหมือนเมื่อก่อนทำกล่องนมอ่ะ
เขาทำไส้ไว้เองนะ
เขามีตัวแป้งด้วยนะคะนี่ไงก็ดูแล้ว
คือทำไส้ อ๋อมีตัวแป๊กด้วยดูดิ
เนี่ย
เห็นไหมฮะ
มีหมดเนี่ยแป๊กเปิ๊ก
เรา
ใส่
ดีอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะได้เอาไปใช้นะครับเอาไปใช้เท่ๆนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนกลุ่ม แม่บ้านกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันครับมีทั้งกระเป๋านี่ครับกระเป๋า แบบนี้นะ สนนราคายังคิดไม่ออก
ไม่
เดี๋ยวบอกถูกไปจะมีคนซื้อเร็วดังนั้นอันนี้ในกระเป๋าประมาณนี้นะฮะกระเป๋าประมาณนี้นะครับแล้วก็มี
แก้วยายใส่แก้วยายตี
แก้วที่ใส่แก้วนะครับอันนี้ที่ใส่แก้วนะครับ สวยเลย
ลายเดียวกันใช่ไหม
อะไรให้เขาช่วยผลักดัน
ลายเดียวกัน
ของดีของสาร
ดำแดง
เราเรียกเป็นของดีของสารได้
ใช่
พี่ขายไปหมด 4-5 ใบแล้ว อันนี้300
300
ใบใหญ่
แต่ถ้า2ใบนี้พี่ก็คิด500
500นะครับ
คู่ละ500
คู่นี้500นะ